นะโมพุทธายะ
ต้นไม้เยอะส่วนใหญ่เป็นต้นอะไรของปู่
นะ
ต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นต้นอะไรของปู่
อันนี้มันต้นเก่าแก่คนนั่นแหละ
เหรอ
มะขาม
พวกมะขามพวกมะม่วงอะไรเงี้ยนะปู่นะ
นั่นแหละเก่าแก่
เก่าแก่
นะ อันนี้ทีหลัง
อ๋อ
ศาลนี่ก็ แต่ก่อนมันผุพัง
อ๋อ
เลยหลวงพ่อมาสร้าง ไป
ศาลอะไรอ่ะหลวงปู่
เนี่ย ศาลเจ้าพ่อสิงห์เจ้าพ่อเสือนี่
อ๋อเจ้าพ่อสิงห์เจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อสิงโตอ่ะนะหลวงปู่ เขาขอเขาได้อะไรกันมั่งหลวงปู่
ไปดูไหม
อ่าฮะนะหลวงปู่พาไปดูครับ เขาขอแล้วเขาได้อะไรกันบ้างอ่ะหลวงปู่
มันมีส่วนได้นะ
ฮะ
แต่มันเป็นมงคลนะ
เป็นมงคล
เป็นแต่ละคนแต่ละ
แต่ละบุคคลที่เขาจะได้โชค
แต่บุคคลมันจะได้นะ
อืม ครับ
นี่ที่เก่าเขาก็อยู่นี่แหละศาล
อ๋อที่เก่า
นี่ศาลในศาลพระภูมิอีกศาลหนึ่งอยู่ริมนี้แหละ
อ๋อที่เก่าเขาอยู่ตรงนี้ ฮะแล้วก็มาสร้างใหม่หลวงปู่สร้างให้เหรอหลวงปู่
ที่นี่ ใช่
อ๋ออันนี้สร้างโดยหลวงปู่เองนะ
ใช่นะ
อันนี้หมดไปเยอะไหมหลวงปู่
มันก็หลายตังค์กันนะ
หลายตังค์อยู่นะ โอ้นี่หลวงปู่สร้างเองนะนี่เนี่ยจัดสร้างโดยหลวงปู่บุญเหลือ
อันนี้เป็น คล้องนี่มันคล้องนี่มันเอามาจากไหนก็ยังไม่รู้นะ
ครับ
ไอ้ เพราะว่ามันนานี่เป็นนาโคกปี่ฆ้อง
อ๋อ
อยู่ติดนาหลวงพ่อ
อ๋อฮะฮะ
นะเป็นบึงใหญ่
เป็นเมืองใหญ่
ไปงั้น
อืม
ทีนี้ก็เลยไปแห่มา
อ๋อแห่มา
ทำวิธี
ฮะ
ซื้อ คองตีได้แบบนั้นเถอะนะ
ครับครับ
แล้วก็ปี
อืม
สมมุติขึ้นมา
ปีสมมุติขึ้น
ไปแห่มาจากบึงนู่นแหละ
อ๋อ
ประมาณนี้
อ๋อมาที่นี่อ๋อ
แต่อันนี้เจ้าพ่อสิงห์เจ้าพ่อเสือนี่เขาก็อยู่นี่แหละ
เขาอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่พอดีมันผุมันพัง
อ๋อ อ๋อจริงๆเขามีชีวิตจริงมีตัวตนไหมหลวงปู่
ไอ้ข้อนี้มัน คนเก่าคนแก่ก็สมมุติขึ้นมาหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
อ๋อเขาสมมุติขึ้น
หลวงพ่อไม่ได้อยู่ที่นี่ หลวงพ่ออยู่ที่อื่นนะ
อ๋อ หลวงพ่ออยู่ที่อื่นอ่าฮะไม่ได้อยู่ที่นี่นั้นก็เขาอาจจะสมมุติขึ้นก็ได้นะพ่อหรือว่ามีตัวตนจริงๆก็ไม่รู้
ไอ้ก็อย่างนั้นแหละนะ
อ่าฮะอืม
ทีนี้เขาก็มาเลี้ยงมาดูอะไรต่ออะไรเนี่ยอันนี้นะ
อ๋อ อืม
ทีนี้ก็มาไอ้ทีนี้หลวงพ่อก็มาปลุกเสกเหรียญอะไรเนี่ย
อ๋อ
โยมก็ให้บ้าง
อ่า
ให้แล้วก็เอารวมๆกันเข้าไป
ครับ
มาสร้าง
มาสร้าง
แล้วก็เอาช้างเอาม้าเอาอะไรมา
มาอืม
โยมก็มาบ้างมารวมกัน
ครับ ครับ
ไปงั้น
อ๋อ
รวมกันมันใหญ่แต่ก่อนนั้นโอ้ย ไม่อย่างนี้นะ
อืม อ๋อฮะเขาเป็นถ้าตามประวัติทำอะไรเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันเหรอ
อันนี้มัน
หลวงพ่อสิงห์หลวงพ่อเสือเนี่ย
หลวงพ่อนี่มันคิดแล้วนะ
ฮะ
มาอยู่นี่ทีหลัง
อ๋อ
แต่บ้านหลวงพ่อก็อยู่ นี่แหละ บ้านเราอ้อยนี่นะก็เรียกบ้านเราอ้อยโคกสีคล้องแต่ก่อนอยู่นี่
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวนี้ไปอยู่นู่นทุ่งนานู่น
ไปอยู่นู้น อืม
พ่อแม่พาไปอยู่นู่น
อ๋อ
ขายไร่ขายนาทางนี้
อ๋อไปอยู่ทางนู้น
นั่นแหละ
อ๋อ
ที่นี้ ไอ้คล้องไม่มีใครแห่เข้ามา
อ๋อ
ไว้ในวัด
อ่าฮะ
นี่เขาจะมุดขึ้นมานะ
สมมุติขึ้นมา
เขาจะมุดเอง
ครับ
ทีแรกเลย
อืม
ไม่รู้ใคร
ครับ
สมมุติขึ้นมา
ฮะ
ที่หลวงพ่ออธิษฐาน เอาละ ขอให้หลวงพ่อได้เงิน
ครับ
เป็นแสนอย่างนั้นเถอะ
ครับ
จะมาสร้าง
จะมาสร้าง
เจ้าพ่อสิงห์เจ้าพ่อเสือ
อืม
สร้างที่ให้อยู่
สร้างที่ให้อยู่
ที่นี้มันก็ได้จริง นะ
อ๋อฮะฮะ
พอดีโยมก็มาไปปลุกเสกพระอะไรต่ออะไรออกเหรียญ
ครับ ครับครับ อืม
ต่อมาทีนี้อ้าวขออีก
อืม
ขอว่าจะไปเอาปี
อืม
กับคล้องมา
คล้องมา
ใหญ่ๆนะ
ครับอ่า
นั่นแหละ ขอ อยู่ต่อมาเขาก็เนี่ยเสียหมาเนี่ย
อืม
เขาไปปลุกเสกอะไรต่ออะไรอีก
ครับ
เขาให้ตังค์มาอีก
อ๋อ
ให้ตังค์มาก็มาสร้างเนี่ย
มาอ๋อมาสร้างตรงนี้เป็น
นะ สร้าง นู่นไม่ใช่อันนี้นะ
อ่าฮะ
อันนู่นนะทางเข้านะ
อ๋อทางเข้านู่น
ตีได้
ตีได้เป็นค้อง
นั่นละ
แล้วเป็นปี่เป่าได้ไหมหลวงปู่
ปีนี้สมมุติขึ้นมา
อ๋อสมมุติขึ้นมาแต่ค้องเนี่ยตีได้ดัง
ตีได้ดัง
อ๋อ
นั่นแหละ30,000 คล้องนะ
30,000 อ๋อ
ไปงั้น
อันนี้เท่ากับสัญลักษณ์ของวัดโคกปี่ฆ้อง
นี่แหละคิดแล้วว่า เพราะว่ามัน บ้านไอ้ที่ วัดโคกปีคล้องแต่วัดเองอยู่ที่เหลาอ้อยโน่น
อ๋ออยู่ที่นู่น
เอาอยู่ปีคล้องโน่น
ปี่ฆ้องนู่น
ทีนี้เขาอันนี้ก็มาสร้างใหม่
เอามาสร้างใหม่
เอาน้ำนู่นมาใส่นี่
นามนู่นมาใส่นี้ฉะนั้นเราก็ต้องเอาปี่กับฆ้องมาด้วย
ก็เขาสมมุติขึ้นมานี้
สมมุติขึ้นอืมฮะ
นะ ทีนี้มันยังไงอยู่อันนี้มันไม่เข้าท่า
เอาไม่เข้าท่า
หลวงพ่อก็เลยเอาละ
เออ อ้าวฮะ
ตั้งใจว่าอยากจะได้ไปแห่กันมาดิ
อืม ไปแห่กันมาอ๋อ
ไปแห่ไปให้เขาทำของเสร็จ
อืม ให้เขาทำฆ้อง
สมมุติเอาไปนู้นเลย
เอาไปนู่นเลย
เอาไปนู้นแหละ
แล้วก็แห่มา
แห่มาสมมุติแห่มา
โอ้แห่มาเพราะไอ้นี่มันเป็นปูนที่ทำไว้สมมุติมันเป็นปูน
ใช่
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมหลวงปู่
มันก็ ไม่รู้แหละเขาทำไว้นะ
เขาทำไว้
หลวงพ่อก็
อืม
มันเที่ยวไปทั่วๆไปก่อน
อืม อ่าฮะอืม
ทีนี้ ที่แรกก็ไม่มีใครหรอก
ครับ
เพราะว่าไปแห่ไป นิมนต์เจ้าคณะอำเภอ
ครับ
ไป
อืม
หลวงพ่อ เขาว่าจะไม่มีคนว่างั้นเถอะแต่มัน
อ๋อ
รถเป็นสิบ
โอ้
ยาวเพื่อยเลยนะ
ยาวเฟ้ยเลยตอนแรกว่าจะไม่มีคนที่ไปแห่ฆ้องมาเนี้ย
นั่นละ
โอ้
ทีนี้หลวงพ่อก็ ไปหาเขาไปเชื้อเชิญนะ
อ๋อ
ยมลิน
ครับ
ไปก็ไปจุดธูปอะไรขันห้าไปเชื้อเชิญ
ครับ
เจ้า ปีคล้อง
อืมอา
ไปขอ
ครับ
เข้ามา
ครับ
แต่ก่อนแต่หลวงพ่อ ยังเป็นเด็กอยู่แต่รู้แต่ก่อนดัง
ครับ อืม อืม
คล้องนะปีคล้องได้ยินเสียงวันพระนี่แหละเนี่ยวันอย่างนี้แหละ
ครับ วันอย่างเงี้ย
ดัง
จะได้ยินเสียงดัง
ดังแต่
มายังไงอะหลวงปู่
มันอยู่ในบึงนี่บึงใหญ่
อ๋ออยู่ในบึงใหญ่
แต่ก่อนก้อนนาหลวงพ่อก็อยู่ริมริมบึงอ่ะ
อ๋อแล้วมันดังขึ้นได้ยังไงหลวงพ่อ
แต่ก่อน มันดังโอ้ยดังก้อง
ดังก้อง
แต่ก่อนมันรกนี่
อ๋อเมื่อก่อนมันรกแต่มันดังเป็นเสียงฆ้องเลยนะ
คล้องเลย
โอ้ฮะๆอืม
นะ คิดแล้วว่า โคกปีคล้อง กับมันไปได้สะแก้วสะขวัญ
สระแก้วสระขวัญ
นี่เขา รู้กันได้กันรู้กัน
อ๋อ อ๋อรู้กันฮะ
นะ จะอาจารย์แก้วสะขวัญออกจากนี้ไปโน่น พระปง
อ๋อฮะ
ที่เขาสร้างไว้น่ะเห็นไหม
ครับครับครับ
นั่นแหละ
อ๋อ
มันเลื่อนไปได้
เลื่อนไปได้อืม
แต่ที่เนี้ยรถมาอะไรมาต่ออะไรมา
อะฮะ
มันก็หายไป
ก็หายไปเสียง
ไม่เถียง
เสียงหายโอ้ฆ้องเนี่ยนะที่มันดังเนี่ย
ไม่ดังแล้ว
ไม่ดังแล้วเสียงหาย
ไม่ละหาย หมด
อืมอืม
ที่นี้เขาก็เชิญเจ้าพ่อโคกผีค้องมาอยู่เหล่าอ้อย
มาอยู่เหล่าอ้อย
นะนี่นะเจ้าเขาตั้งศาลให้อย่างนี้นะ
อะฮะ อ๋อ
ยังอยู่คล้องปี
อะฮะ
ไม่มีใครมา
อ๋อ
หลวงพ่อก็เลย
อืม
เอามา
เอามา
เรื่องมันไปนะ
อ๋อ ก็เป็นสัญลักษณ์ของโคกปี่ฆ้องในปัจจุบันแต่เขามาขออะไรได้กันเนี่ยเจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อสิงห์เนี่ย
นั่นนะ อันนี้เขา ก็ ไอ้คนเทพก็
ฮะ
มาขอนะก็ได้กันนะ
อ๋อได้เลขเหรอหลวงพ่อ
ได้เลขถูกหวยถูกอะไรแต่เป็นบุคคลนะไม่ใช่ได้หมด
ได้เลขถูกหวย ไม่ใช่ได้กันทุกคน
เมื่อแล้วเม
อืมอืมื่
อชุดก่อนนะ
อา
ที่แล้วมาชุดก่อนนะ
อืม
ได้เขาก็มาเลี้ยง
ได้ อืม
อย่างนั้นนะ
อืมหลวงปู่หน้าตาเขาเหมือนกันเลยเขาเป็นฝาแฝดหรือเปล่า
ก็ข้อนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหรอฮะ อ๋อสิงห์กับเสือเนี่ย
เพราะว่า นะ
นะหน้าเขาคล้ายกันเลย
อันนี้ก็ว่าสิงก็ว่า
น่าจะเป็นฝาแฝด
เป็นสิงนะสิ
อืม อา
งโต
สิงโต
นี่นะ
อะฮะ
เจ้าพ่อเสือแล้วก็เจ้าพ่อสิงโต
เจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อสิงโตเจ้าพ่อเสือ
อันนี้ถามคนแก่นะ
อะฮะ
คนแก่อยู่ในเนี่ย
ครับ
โยมหวังเขาอยู่นี่แหละ
ครับ
ทีนี้มัน แต่มันไปยังไงมายังไงหลวงพ่อก็ไม่รู้นะ
ครับครับ
แต่อยู่ปีคลองนุ่นอยู่ติดนาหลวงพ่อนะคุณรู้
เขารู้
ปีคลองอะไรรู้
อ่าฮะรู้อ่าฮะ
นะ แต่ทีนี้อันนี้คิดว่าเขาเอามาไงก็ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้แต่ถามเขา
อ๋อหลวงปู่ไม่รู้แต่ถามเขา
ว่าจะ หลวงพ่ออะไรอะไรต่ออะไรหลวงพ่อก็เลย
อ่าฮะ
มาตั้งให้
มาตั้งให้
เป็นศาลนี่แหละ
เป็นศาลนี้เอาไว้ให้เขากราบไหว้ขอพรกันใครเขาอยาก
กราบไหว้ นี่ บวชนุ่งบวชหน้าก็ต้องมากราบนี่หมด
อ๋อบวชหน้าก็ต้องมากราบตรงนี้ด้วยมาขอตรงนี้ด้วย
มากราบนี่หมด จะไปไล่ตรงทหารนี่ก็มาบอกนี่หมด
อ๋อ อ๋อไปไล่ทหารก็มาบอก
คนแขกนี่ก็เข้านี่หมด
อ๋อครับครับครับปู่ อื
นี่แหละ
มฮะ
ทีนี้หลวงพ่อก็เรียน
มีเสือด้วย
มีเสือมี
นะฮะ
ขาดไอ้สิง
อ๋อ
โต
อ่าฮะ
นี่เป็ดไก่เนี่ยเขาก็มากัน
อ๋อ
หลวงพ่อก็มาบ้าง
ครับ
ไปนั่นเรื่องนั้นนะ
อืม ครับ อืม โอ้ทำศาลไว้ให้นะฮะ
ทีนี้
ศาลเจ้าพ่อสิงโตเจ้าพ่อเสือ
นั่นแหละถูกต้อง
อืม อืมสิงโตเจ้าพ่อเสือ
ที่ตอน ก่อสร้างนี้หลวงพ่อไม่ได้อยู่นี่
อ๋อตอนสร้าง อ่าฮะ
ป่าที่เขา มาตั้งศาลอยู่นี้นะ
ตั้งศาล หลวงพ่อยังไม่ได้อยู่
ไม่อยู่นี่มาบวชนาอะไรเนี่ยมาตั้งหลวงพ่อมาตั้งเอง
อ๋อ อ๋อ ตำนานอะไรเนี่ยหลวงพ่อไม่รู้เรื่อง
เมื่อ ว่ามันมาไงก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่มารู้ตอนหลังก็ทำก็เมื่อรู้แล้วก็ตั้งศาลให้เขาเลย
นั่นแหละ
โอ้ฮะอืม
อันนี้ก็ศาลพระภูมิ
อ่า
พระภูมิมันเก่าอยู่นี่
อ๋อพระภูมิเก่าอยู่นี่
ทีนี้หลวงพ่อว่าจะไปซื้อมาใส่
ครับ
ที่ไอ้เขาไอ้โยมก็ไม่เห็นเขาก็
อืม
เห็นหลวงพ่อพูดเขาก็เลยซื้อมาไอ้เตี้ย
อ๋อ
ชื่อมาไอ้เตี้ย
อ๋อซื้ออะไรมาหลวงพ่อ
นี่แหละศาลนี่แหละอันนั้นศาลเก่าไง
อ๋อศาลเก่าอ๋อก็ซื้อศาลใหม่มา อืม
ทีนี้เขาขอ
อือฮึ
มันถูกทะลุกันไอ้คนนี้นะ
เหรอ
ถูกหวยว่ะโอ้ย
อ๋อขอแล้วถูกหวยก็ทำศาลไว้ให้เนี่ยนะ
ถูกหวย เขาซื้อมาเองอะไรเองอะไรนั่นแหละ
อ๋อ โอ้ ศาลเก่านี่เก่ามากนะหลวงพ่อนี่อยู่ในยุคไหนอะฮะ
โอ้ย ฮะ
กี่ปีละ
โอ้ยอันนี้ หลวงพ่อตอบไม่ได้
ไม่นานแล้วนะพ่อนะ
นะ
โอ
แต่เดิมมันหลวงพ่อมาอยู่นี่
้ ครับ
แถวนี้มันรกนะ
โลก เป็นท้องนาเหรอ
เป็นป่า
เป็นป่าเป็นสวน
เป็นสวนรก
อ๋อ
เพราะว่ามันยังไงล่ะวัดนี้
อ๋อ
มันขาด
ขาดโอ้เท่าเหมือนเป็นวัดร้างนะปุ่น
มันจะไปทางนั้นละมาก
โอ้
นะ
อืม
ทีนี้พอดี ผู้นำหลวงปู่รอดนี่นะ
อ่าฮะ
ผู้ก่อสร้าง
ก่อสร้างวัด
ท่านหมดบุญไป
หมดไป
ทีนี้ก็ยังไงล่ะ หลวงพ่อ หลวงพ่อรอดหลวงพ่อ นี่หลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรเนาะลืมอันนี้ก็ อันนี้หลวงพ่อมาที่สองเป็นอุปชาอยู่นี่
อ๋อ
หลวงพ่อรอดนี่ไม่ได้เป็นอุปชานะ
ไม่เป็นอุปชาอ๋อแต่สร้างวัดตรงนี้
แต่แกสร้าง
จากสำนักสงฆ์เหรอ จากสำนักสงฆ์มาเป็นวัด
แต่ก่อน ไปเอาวัด อยู่เราอ้อยมาตั้ง
อ๋อมาตั้ง
เอาชื่อนู่นมา
เอาชื่อมา
อันนั้นเขาเป็นวัด
อันนั้นก็เป็นวัดแต่ตรงนั้นไม่มีวัดแล้วใช่ไหมหลวงพ่อ ไม่มีแล้วไปเอาตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้แล้วอ๋อ
ไม่มี นานเลยไปงั้น พอหลวงพ่อมาอยู่นี่ตูม
ครับ
มันคนก็มานะ
อ๋อฮะ
ไม่ว่าไก่ว่าไก่มา
มา
ทีนี้มาคิดแล้วเขามาตั้งอาจารย์ขึ้นมา ไอ้รักษาการ
รักษาการเจ้าวาด
พอนี้มา ฟันไม้พยุง
ครับ
เลยเขา บวช
อืม โอ้
ที่นี้นะมันเป็นสระ
เป็นสระ
เป็นหนอง
โอ้เป็นหนองแต่มาถม
อันนี้มาผม
ที่หลัง
ป่าอันสมมุติขึ้นไม่ใช่กันสมมุติดอก
อ๋อ
หลวงพ่อเนี่ย
อ๋อ
สมมุติ
อ๋อ
เพราะว่าหลวงพ่อเห็นนี่
อ๋อ
หลวงพ่อนั่งมาใหม่ๆนะ
อ๋อ
นี่
อืม
เป็นสระเลยศาลอยู่เนี่ย
อ๋อเป็นสระเลยหลวงพ่อนั่งแล้วเห็น
นั่งเห็น
อืม
ที่นี่ควายมันชนกัน
อ๋อ
ในสระนี่
อ๋อควายชนกันในสระ
ชนกันทีนี้พอดีหลวงพ่อบอกว่า เดี๋ยวมันตายนะบอกมัน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าตายก็รู้เองเขาว่างั้น เดี๋ยวตัวตายมันเดี๋ยวมันโผล่ขึ้นมาเขาว่า
อ๋อ อ่าฮะอืม
นะ นี่ก็เลยไปมาก็เลยมีเรื่องกัน
อ๋อ
ก็เลย
อืม อืม
ยังไงก็เลยไม่ได้เป็นอาจารย์เดี๋ยวนี้ก็ผู้รักษาการนี่
อืม
ทีแรกเขาจะเอาหลวงพ่อละไม่เอาดอก
อ๋อ
มันยุ่งนะ
อ๋อหลวงพ่อจะเป็นเจ้าวาด หลวงพ่อก็ไม่เอาเพราะว่ายุ่ง
ไม่เอา ไม่เอา มันยังไงเหรอมัน โยมก็มารดน้ำมนต์บ้างเสียข้อบ้าง
อ่าฮะ
อะไร
อืม
คนเจ็บคนป่วยกลางค่ำกลางคืนก็มา
อ่าฮะ
มันยังไงเหรอ
อ๋อ
นะ
อ่าฮะ
พอ
คือเราเป็นเจ้าวาดแล้วทำลำบากหลวงพ่อ
มันถ้าเป็นเจ้าวาดนี่มันยังไงอ่ะ
อืม
มันหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ยุ่งนะ
เอายุ่งอืม
คนแก่อีก
อ๋อ
นะ
ฮะฮะ
นี่เจ้าคณะอำเภอก็มานะ
อ่าฮะ
ก็มาเนี่ย นี่ก็มาสวดถอดสวดถอนหลวงพ่อนะ ไอ้ชักจูงกันนะ
อ่าฮะ
สวดถอดสวดถอน
อืม
อันนี้มันโลก
อืม
หลวงพ่อมาอยู่นะมันเปลี่ยนสี
มันเตียน
แต่ก่อนไม่ต้องพูดกัน
รก แล้วหลวงพ่อวางมาตรการยังไงเห็นเขาทำความสะอาดอะไรหลวงพ่อสั่งเขาเหรอ
อันนี้มึเฮ้อ
อืม
ไม่ได้สั่ง
อืม
มันบังเอิญยังไงไม่รู้เขาว่าเดี๋ยวโยมมา
อืม
ให้มัน
อ๋อ
ให้มันแจ้งหน่อย
ให้มันแจ้งหน่อย
แต่ก่อนมันมืด
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมแหละอย่างนั้นนะมองดูมืดไหมน่ะ
อ่าฮะใช่
มันมืดนะ
อ่าฮะฮะ
ทีนี้เอาดูกัน
อืม อืม
ทีนี้มันรู้สึกว่ามัน แจ้ง
อืม กุฏินี้หลวงปู่อยู่มากี่ปีแล้วหลวงปู่
ก็มาทีหลัง
มาทีหลังแต่กุฏินี้อยู่แล้ว
อยู่
ก็สร้างอยู่แล้ว
หลวงพ่อ
อืม
ถาหลวงพ่อ อุปชา
อืม
อาจารย์ทาน
อืม
หลวงปู่
แล้วได้ขึ้นข้างบนไหมฮะหลวงปู่
ขึ้นได้
ไม่หลวงปู่เคยไปอยู่ข้างบนไหมหรือไม่อ่ะ
ไม่อยู่หรอกลงยากลงยาก
ทำไมอ่ะ ลง <laughs> เดินไม่ไหวพูดนะ
มันไปฉีดเข็มเข็มหนึ่งขาข้างนี้เดินไม่ได้อย่างนี้
เหรอ
อย่าหยุด
โอ้ไปฉีดโควิดเนี่ยนะ
ไปไม่ได้
ฉีดโควิด
ขานี่มันไม่ไปได้แค่นี้มันก็อยู่ละ
หลวงปู่ไปฉีดอะไรยาอะไร
ไปฉีดอะไรเขาฉีดกันนี่
ไอ้ที่เป็นโรคเนี่ยนะตอนเนี้ยหลวงปู่ไปฉีดมากี่เข็มละ
นั่น 2 เข็ม
สองเข็มเข็มแรกฉีดแล้วเดินไม่ได้เลย
เข็มแรกเดินไม่ได้
โอ้โห
ขานี่มันยกไม่ไหว
ยกไม่ไหว แล้วหลวงปู่ก็ไปฉีดเข็มสองอีก
เข็ม2เขาพยุงไป
อ้าวแล้วเป็นไงทีนี้
มันเป็นอยู่คืนหนึ่งดูโทรทัศน์ไม่ได้หมุน
โอ้ มุน
รุ่งเช้าเป็นตัวใหม่
<laughs> อ๋อ ฮะ
ดี
ดี
เจ็บเจ็บเจ็บหายหมด
หายหมดตัวใหม่
ตัวใหม่ไปทำวัดนี่
โอ้ สบายเลย
สบายไม่เลย แล้วก็ไปทำวัดนี่ต้องพระนี่ต้องพยุงไป
ต้องพยุงไป
ต้องช่วยกัน
อ๋อฮะ
บางทีมันอ่อนลงอ่ะ
โอ้มันอ่อนลง
เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วมัน
ดี
โอ้กลับมาเหมือนเดิม
นี่ ก็ว่างั้นแหละ
<laughs> สรุปแล้วยามันดีไม่ดีหลวงปู่
นะ
ยามันดีไม่ดี
ก็คิดว่ามันดีนะมี
คิดว่ามันดี
ส่วนดี
มีส่วนดีแต่เข็มแรกมันไม่ดีใช่ไหม
โอ้โหไม่ต้องพูดกัน
แต่เข็มสองแล้วมันดี
เข็มสองนะ
เข็มสองนี่กลับมากระชุ่มกระชวย
ก็ รู้ สึกว่ามันไปทำวัดทำวาได้
<laughs> ได้ได้
นะยิ้มได้
โอ้ยิ้มได้
โยมมานี่รับได้
โอ้ย
แต่มีเสียอย่างหนึ่ง
ว่า
เขาปิด
อ๋อ
ไม่ให้ทำ
อ๋อไม่ให้ทำ
ไม่ให้เสียเคราะห์ไม่ให้
โอ้เขาไม่ให้ทำ
ต่อสายตา โยมไม่แย่หน่อย
โอ้
ภาคก็พอแย่ด้วย
ว้าวแย่ด้วยไม่ได้
ไม่มีตังค์
โอ
พูดไป้ ก็พูดเรื่องจริงนะ
อ่าฮะฮะ